เค เอส พวกกู เค เอส เคยแพ้แต่กูไม่ท้อเคยล้มแต่ไม่เคยร้องกูไม่เคยท้อกูไม่เคยยอมและพวกกูแค่
ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
ยืนวันนี้
พี่กระหล่ำอยู่ป่ะพี่พี่
อะไรนะครับ กระหล่ำไม่อยู่ครับวันนี้กระหล่ำไม่อยู่
พี่กระหล่ำ พี่คิวอ่ะพี่ใช่
ไม่อยู่อะ
พี่คิวก็ไม่อยู่ครับ น่าจะมาดึกๆป่ะครับ
นะครับมามาอัปเดตให้พี่
เนี่ยที่เขาเนี่ยลุง
พี่
อัปเดตอะไร
ก็ที่เขามาขอเข้าแก๊งอ่ะลุง
อ๋อ ชื่ออะไรนะเลดปะ
ใช่ใช่ใช่พี่ใช่
อ๋อครับเป็นไงบ้างแล้วมาอัปเดตกับบอสหล่ำแล้วเหรอ
อัปเดตกันหมดแล้วครับ
อ๋อมีปากหลามแล้วอ่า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 
เขามีผมยังไม่มีเลยอะ
อุ้ย โอ้เดี๋ยวนะวันนั้นมาสองวันนี้ก็สามแล้วเหรอ อ่ะน้องน้องอีกคนนึงคือใคร
ชื่อชื่อสแต็กครับพี่
อยู่
สแต็กสแต็กเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ โอเคโอเค ไม่มีปากหลามกันหมดแล้ว เฮีย อันนี้อันนี้โดนไปคนละกี่ที
ผมหก
ผมการันตีครับ
กการันตีเหมือนกันครับ
ไม่ไม่หมายถึงบูใช่ไหมพี่หมายถึงบู
อ่ะ บูบูด้วยแล้วก็ไอ้นี่ด้วย
ผมบูหกทีการันตีครับ
โอ้โหแล้วอีกคนนะ
บูผมสองทีครับแล้วก็การันตีอาวุธ
<laughs> อีกคน
บูผมสองทีครับแล้วก็การันตีวุฒิเหมือนกันครับ
<laughs> อ๋อโอเคก็ยังไม่หนักแต่ว่าเลนน่าจะหนักสุดเนาะ
หนักหนักพี่หนัก
หกที แล้วรถรถรถนี่มีแค่เลนใช่ปะ อ่ะ
รถหรอ
เฮียสลับเลย
รถ ตอนนี้ก็มีพวกสามร้อยโลกันก็หมดแล้วนะพี่แต่รถไวอ่ะ
มีสามคนเลย
ใช่ใช่แต่รถไวมันยังไม่ค่อยอันนี้
มีแต่รถไวครับ
อืม
พี่ปล่อยให้ผมเช่าละคันมา
ปล่อยเช่าเฮียเขาพามาสามคน
<laughs>
ไอ้ฟ้องมึงก็มีไม่ใช่เหรอ
ของพี่พี่ไหม
อ๋อ ไอ้เฮีย
เพราะเพราะ
สักคัน
work ว่ะ
เมื่อวานมันเมื่อวานน้องผมมันยังไม่ได้ขึ้นอาวุธอะพี่แล้วก็แบบว่าไปเล่นดอกประชาชนแล้วมันลุมอ่ะ
ได้เหรอ
อ๋อปกติ
ลุมพวกผมไง
ปกติปกติ
ใช่ มันมัน
โดนอยู่แล้ว
พี่ครับ
เหลือผมแค่คนเดียวไง
พี่ครับ
ครับ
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 มีมีใครไปส่งผมที่พาได้ไหมครับพี่
ป๊อก
มามาครับมามา
ไปพาเขาไปหน่อย
ครับ
เออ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 มันมันปกติอยู่แล้ว airdrop อะ น่าจะ
ใช่หรอ
ใช่ใช่ใช่
มันมัน เพราะว่าเมื่อวาน อ่าพี่กระหล่ำบอกว่า จะให้ลง airdrop ลูกไหนไม่รู้แหละเพราะว่าที่ประชาชนของพี่หล่ำอยู่ใช่ปะ
อ่าถ้ารวมรวมตอนนี้ก็เดี๋ยวก็น่าจะเริ่มเริ่มพอมีแล้วก็ไปหาของกันในนั้นได้ เดี๋ยวนะจำชื่อแค่เลดได้คนเดียวหัวแดงกับคนใหม่นี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อชื่อลูปีครับพี่
อ๋อเออลูปีกับสแต็ก
ผมชื่อผมชื่อสแต็กครับ
อ่ะ อืมอืมอืมพยายามมายืนแลนด์แบบแลนด์นี้บ่อยๆมายืนเนี่ยเขาเคย
ได้พี่ คือว่าผมหมกอยากคือจริงๆอ่ะมันไม่อยากแค่ปากหลังนี่มันอยาก เอ็ม ไนน์ นู่นแหละเพราะว่ามันจะได้อันนี้สักนิดนึงอะ
อ๋อแบบว่าดันดันตัวเองไปถึง
อืม
เอ็ม ไนน์
ใช่พี่มันไม่อยากเป็นหนักใครอ่ะ
อืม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 
มันก็พอไหวพี่แต่มันโดนบูไปเยอะอ่ะพี่จริงๆอ่ะมันพวกผมอ่ะเก็บไปซื้อรถแรงอีกใช่ปะ แล้วแบบมันโดนบูไปขนาดนั้นอ่ะ
อืมอืม อืมหกทีอะเนาะ
แล้ว
สองทีหก
ใช่แล้วขึ้นให้น้องด้วย
บูปากหลามนี่มันมันทีละสองล้านปะ
ประไม่ถึงที่ประมาณล้านนิดนิดล้านกว่าประมาณ
สองล้านอ่าอ่าอ่าก็สองทีก็สองล้าน
สองล้านน่าจะเป็น เอ็ม ไนน์ ปะ
เออใช่ใช่ใช่ เฮีย ไหนไหนไหนสแต็กลองแนะนำตัวแบบ ยาวๆหน่อยดิชื่อเสียงเรียงนามมาจากไหน
ไปยืนข้างหน้าตั้งแต่
ไหนลองดิสแต็ก
ปีมานี่ปี
สแต็กมาสแต็กมาอย่างนี้อย่างใกล้ๆนี่
แต่มายืน
อ่ะ
นะครับชื่อผมผมชื่อสแต็กคาริวครับพี่อายุสิบหกครับ มาจากเซนเทนเก่าครับพี่
เทนเทน
ใช่ครับมาด้วยกันเลยครับพี่สามคน
อ่า มามาอ่ะงั้นอ่ะสแต็กออกมา ลูปีมาใหม่ดิ
ครับ
อ่ะ
สวัสดีครับชื่อ ลูปีซีเนอร์ครับ มาจากเซนเทนเหมือนกันครับ
อายุอายุอายุ
อายุสิบแปดครับ
สิบแปด
ใช่ครับ
อ่าอ่ะต่อเลส เช็คซาวเช็คซาวอ่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับชื่อเลนนะครับ ไอซีชื่อเลดวินสโมกอายุยี่สิบสามปีครับ
อ่านี่โตสุด อ่าก็มา มาจากอะไรนะ
เซนเทนเก่าพี่เซนเทนเก่า
เซนเทนเซนเทนหมดเลย อันนี้ก็คือ main ปากหลามกันหมดเลยเหรอไม่มีใคร main ไม้ใช่ปะ
มันก็มีแหละพี่มันแต่มัน <laughs> มันแพงอ่ะ
ไม่ไหวไอ้เหี้ยมันแพงเกิน
ไม่ไหวยังไม่ไหวตอนนี้ใช่ใช่ ใช่
New Gen
เลยขึ้นอันนี้ก่อน
ทดสอบการบัฟบัฟเฮียอะไรไม่ให้บัฟกูเหรอ
ว่าจะจะไล่แอดตรง airdrop นี่แหละพี่เพราะว่ามันของมันเยอะอะ
อืมอืมอืม
ก็จะช่วยช่วยกันก่อนก่อนที่แบบว่าก่อนที่แบบเตรียมต้องเตรียมตัวพร้อมก่อนก่อนที่แบบ ที่จะที่จะอยากเข้าพวกพี่อ่ะ
อืมอืมอ่ะปากหลามนี่เราใช้ระยะเวลากี่
ผม
กี่เดือนเดือนหนึ่งปะ
ไม่ถึงอาทิตย์นะพี่
ถ้าดันจริงๆถูกปะ
ไม่ไม่คือจริงๆอะไม่ได้ทันเลยพี่แล้วก็ ตอนที่มาติดต่อพี่ตั้งแต่แรกใช่ไหมแล้วพี่บอกว่าไปให้ทีมตัวเองมาคือตอนนั้นอะน้องๆมันจะพักแล้วเพราะหัวแก๊งเขาโดนใบไง
อืม อ่า
แล้วของมันอยู่ที่เขาหมดเลยแล้วเงินแล้วก็รถอะไรเงี้ย ใช่ครับแล้วน้องๆก็หมดไฟเลยย้ายประเทศ แล้วยังมีน้องอีกบางส่วนที่เขายังอยากเล่นอ่ะ
อืม
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มันมันมีเงินติดตัวไม่ค่อยเยอะตอนนั้นก็แสนสองแสนที่มาติดต่อพวกพี่อ่ะ
อืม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 
แล้วพอมันแบบมันก็น่าน่าจะมีไฟขึ้นอะมั้งพวกผมเลยแบบ รวมตัวฟาร์มช่วยกันฟาร์มอะไรเงี้ย ประมาณอาทิตย์นึงอะครับที่ขึ้นสามคนเลยนะ
อืม นี่เฮด
ก็มีอีกคนนึงที่ช่วยกันครับมันมีอีกคนนึงแต่เขายังไม่เข้ามา
อ๋อคือจริงๆมีสี่เลยเหรอ
มีสิแต่แต่ไม่ใช่น้องน้องคนนั้นคือแบบ ช่วยให้ช่วย น้องแตกอะได้ก่อนเพราะน้องแตกมันมีบูอยู่แล้ว
อืมอ่าอ่าอีกคนมาแนะนำตัวสิหัวหัวฟ้าแนะนำตัวหน่อยสิครับ
ครับผมเหรอ
ใช่ใช่อ่ามาจากไหนชื่อเสียงเรียงดาวอายุเท่าไหร่
มาจากเคเค
ชื่ออะไรครับ
ชื่อมาโคตรครับ
<laughs>
ชื่อเสียงไม่มีฮะเพราะ ไม่ได้เปิดกล้องไม่ได้ stream มีแต่ช่องทางธรรมชาติจะดูไหมล่ะเดี๋ยวจะแชร์ให้ดู
เดี๋ยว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 แป๊บนึงสิ นี่นี่น้อง
แต่เนี่ยคนมาสมัครเหรอ
ใช่ที่ที่เคยคุยกันมาสักพักใหญ่ๆละ
แก๊งอะไรอ่ะ
มาจากเซนเทนเก่าเคยมาคุยใช่เคยมาคุย
เทนเทน คุ้นๆอยู่นะไอ้ที่ชื่ออะไรฟ็อกฟ็อกอะไรนั่นปะมีคนชื่อฟ็อกไหม
ใช่ใช่ใช่ครับชื่อฟ็อกซี่ครับ
ผมครับผม
ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึง
อ่ะ
ไม่ใช่มึง
ไอ้เนี่ยซีแปดคนนั้นอ่ะผมรับคนที่ชื่อฟ็อกมา
อ๋อ
ใช่เห็นบอกว่ามีบอกว่าเพื่อนเขามาสมัครเข้า เค เอส อยู่แต่ผมไม่ชัวร์ไง
นี่นี่นี่สามโต
อืม
ก็ก็
อ๋อ
เงินเงิน
อยากอยากรู้อยากรู้หนึ่งคำถามขอแต่ละคนเลยนะหนึ่งคำตอบ ทำไมถึงอยากเข้า เค เอส
เอาเอาพี่เล็กกันเลยก็ได้ครับโตโตสุด
อ่าเลสมาก่อนเลย
เอาตรงๆเลยไหมครับ
ครับ
คือ เป็น เอฟ ซี อะครับ
หนึ่ง เอฟซี
เออ
อ่า เอฟซีครับ
แล้วก็แบบเพราะว่าจะ ผมคิดว่าสไตล์การเล่นมันมันฮะ
ใครอื้มกันหอเฮีย ต่อเลยครับขอต่อเลยต่อเลย
นั่นแหละผมคิดว่าแบบ
ไอ้เฮียนี่ขัดจังหวะ
คือมันอาจสไตล์การเล่นน่ะมันอาจจะแบบเข้ากันได้อะครับมันผมเลยแบบมาอยู่
อืม
แต่แล้วแบบที่ คือแบบมันไม่มันไม่มีเด็กอ่ะผมไม่ชอบแบบพวกเด็กๆเยอะ
อืม
โอ้จะบอกว่าพี่แก
แต่แก๊งนี้ผู้ใหญ่เยอะนะเอาดีๆนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋ออ๋อ
ใช่ครับใช่ใช่ผมชอบแบบคนโตๆอ่ะ
แต่แต่มันก็มีข้อเสียนะถ้าในช่วงผู้ใหญ่เยอะก็คือเราจะเลือนไม่ได้นะครับ
เฮีย
ก็คือถ้าสั่งให้ทำอะไรเราก็ต้องทำตามไม่สามารถเอ่อถ้ามี
ใช่
story อยู่ห้ามหลุด buff โดยที่ไม่ได้บอก
พี่จอน
ไม่ได้อนุญาต ก็คือถ้าเพื่อนไม่ทำเราก็ต้องห้ามทำแล้วห้ามหลุดด้วย
พี่จอน สามสี่เก้า
ถ้าหลุดเท่ากับว่า
โหเสียมาตึงเลยสัตว์
มันจะเป็นเหมือนแกะ ในฝูงอ่ะ เข้าใจไหม
เข้าใจพี่เข้าใจ
โอกาสถูกด่ามันสูงเนาะ เพราะว่าแก๊งพวกผมมันก็ไม่ใช่แก๊งที่จะแบบบัฟสุดอะไรขนาดนั้นนะก็เล่น
เข้าใจครับเข้าใจ
มาขึ้นมา
ตามกฎเมือง
ตรงตึง <laughs> กูว่ากูตึงเลยไอ้เหี้ย
ไม่ค่อยเน้นหลุดกันสักเท่าไหร่ยกเว้นว่าคนที่มาจากเมืองเถื่อนๆแล้วมันแบบ บัฟจนแบบปลดสล็อตของมันได้อะ
อะไรอะไร
อืม
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะแบบแบบไอ้จอน
จอนไหนอะ
ไอ้เหี้ย แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บเดียวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูดต่อนะแป๊บนึง ไอ้จอน ไอ้จอน ไอ้สัตว์มึงมาสองวันสามวัน นี่คืออะไร
หนึ่งหนึ่งอะไรนะพี่
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง แปดห้า
ไอ้เหี้ยมึงดีเหลือเกิน
ไม่น้องผมมันเนี่ย
จะรู้
อ๋อเออรีบรีบฟาร์มนะไอ้เหี้ยมึงเห็นเขา active กันไหม
จะรู้
ได้ครับลุง
เออรีบครับครับอันนี้ใครเนี่ย
หนูเป็นน้องพี่จอนจนลุงหนูขอเงินสองพันได้ไหม
กระเป๋าอะไร
สามสี่เก้า
ลุงแข่งรถมันไปไงอ่ะ
นี่นี่ที่ธงธงตรงนู้นธงตรงนู้นธงตรงนู้นเลยไปไปไป
ไปปะ
มีเป็นล้านในสัตว์เงินเขาเงินเป็นล้านอ่ะเงินอานุ
เมื่อวานแล้วถัดจากเมื่อวานก็คือสี่เดือนก่อน
โอ้โห
ซ้อมแค่ก่อนเล่น story สองวันเราเป็นเด็ก training ปะล่ะ
เป็นเด็ก training
เนี่ยพี่มิกมาเลยเนี่ย
ว่างก็ซ้อมมาพี่แบบสมมติใกล้ดีแล้วก็ไป
อ่านั่นแหละคือพวกผมอ่ะไม่ใช่ทางนั้นเวลาว่างพวกผมเอาเวลาไปฟาร์มดีกว่าว่าเก็บตังค์กันเยอะ ก็เหนื่อยกันอยู่นะเรามีใครเรียนมหาลัยกันอยู่ไหม เราอยู่ปีไหนอ่ะ
อยู่ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งไหวไหม
ช่วงช่วงนี้ยังไหวอยู่ครับ
เราฟาร์มได้เยอะสุดวันละเท่าไหร่เอ่ย
เยี่ยเดียว
สองแสนห้าครับ
อ่าโอเคอ่าคนอันนี้ถือว่าผ่านแล้วกันแล้วก็อีกคน
อยู่อยู่ปวชสองครับ
ปวชสองใช่ มัธยมปะ
ไม่ครับไม่ครับ
ปวชสอง
ไม่ใช่เสีย
อ๋อเหรอ
เทียบเทียบเทียบมหาลัยปะวะ ปวชปวส
มันมันเรียกเป็นมัธยมปะถ้าเปรียบเทียบกัน
ใช่มัธยมมัธยม
ประมาณมห้าครับประมาณ
อ๋อมห้า
ห้า
น้องสิบหกน้องสิบหก
แล้วถ้ามี story เราจะเล่นได้ไหม
เล่นได้ครับเล่นได้
ชัวร์นะไม่ใช่โดดเรียนมาเล่นนะ
โอ้พี่มันอยู่ดึกกว่าผมอีกอะ
อ่า
อ๋อขยัน
ก็ไม่พวกผมอะคือบางอย่างข้างนอกมันก็ต้องสำคัญกว่าข้างในนะต่อให้เราติดเรียนแล้วถ้าเราอยู่ในแก๊งแล้วเราไม่ไหวเราก็ต้องออกเพื่อให้คนที่แบบว่างมาเล่นสับแทนไม่จำเป็นที่จะต้องโดดเรียนเพื่อมาเล่น story นะ แต่ถ้าโควต้าขาเรียนใช้แล้วมันครบ ก็ต้องกลับไปเรียนอ่ะแต่ถ้ายังไม่ครบก็ขาดได้แหละก็เรียนเรียนให้มันจบๆไปเรียนไปเล่นไปมันก็ได้ อืม
ทำแบบพนอเป็นตัวอย่างครับ
อืม
โฟกัสเกมมากกว่าเรียนเอาไม่ใช่โฟกัสเรียนมากกว่าเกมครับ
เฮ้ยลุงพูดอะไรอ่ะ
เรียนไปกินเหล้า
อ่าถ้าถ้าอย่างนี้ก็โอเคก็
ลองดู
อืมนั่นแหละก็มาคุกคีบ่อยๆดีแล้วแบบนี้แหละ
อ่าถูก
อยู่ด้วยกัน
หลักๆหลักๆก็มายืนเล่นที่นี่แหละต่อให้แบบไม่มีใครอยู่ก็ต้องมายืนเล่นทิ้งไว้ก่อนให้เขารู้ว่าเราเขาเห็นเราบ่อยๆมันไม่ใช่ว่าแบบเล่นเก่งแล้วจะมาเข้าแก๊งได้แต่มันเป็นความสนิทมากกว่าแล้วก็ความเชื่อใจเนาะแล้วก็การใช้เวลาในการอยู่ร่วมกัน
ถูกถูก
ความเก่งมันฝึกกันได้ว่าแก๊งผมก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะก็รู้อยู่ว่าผมเล่าให้ฟังแล้วว่าแก๊งผมไม่ซ้อมกันเลย ยกเว้นว่าก่อนเล่น story แค่นั้นซ้อมให้มันเข้ามือเฉยไม่ให้ๆใช่
สัญชาตญาณล้วน เคยผ่าน เคยผ่าน story กันมาบ้างปะ
เคเคยครับ
เคยหมดแล้วหมดแล้วใช่ไหมอุ้มเอออะไรพวกนี้ได้เนาะ
อุ้มไม่เคยครับ
อุ้มไม่เคย
ไม่เคยอุ้ม
เคยเล่นแต่ fight แบบเซตกันครับ
อ่ายืน
อ๋อ
fight training
ก็เหมือนมัน fight training แหละอะ แล้วขับรถเอ่องานดำเก่งไหม
ไม่ค่อยเก่งครับ แต่ว่า ก็
ทำได้
ไม่ค่อยเยอะก็
นะ
พอได้ครับพอรู้
ว่างๆก็หัดอย่างแล้วก็ถ้ามี story จริงๆเราก็ต้องขับรถหนีได้อะเพราะผมก็เป็นงานขาวร้อยนะผมไม่ใช่งานดำเหมือนกัน
อืมสแต็กอะสแต็กเคยอุ้มเอ๋ยยัง
ไม่ไม่เคยเลยครับ ไม่เคยเลยครับ
เตสอะ
เคยเคยอยู่พี่แต่โดนเขาอุ้มนะแต่ผมสู้ไม่ไฟไม่ไหวอ่ะ
ก็ก็จำลายเอาก็ได้
ไม่หมายถึงอุ้มเขาไม่ใช่เขาอุ้ม
มัน
ไอ้เหี้ย
อุ้มเขาเหรออุ้มเคยไฟเดียวครับ
อุ้มเขา
เคยเคยเคย
เคยแค่ครั้งเดียวเหรอ
ใช่ใช่มันมันแพ้ไฟไง
ไอสัตว์ไม่ใช่เขาอุ้ม
เคยอุ้มอยู่แหละ
ไอ้เหี้ย
ก็หลักๆก็ง่ายๆแหละขับรถหนีตำรวจให้ให้รอดบ่อยๆแล้วกันมีเวลาว่างก็ทำงานดำพักงานขาวบ้างเนาะ ถ้ามีรถเร็วก็ฝึกทำงานดำเยอะๆแล้วกัน ไม่จำเป็นที่จะต้องหาเงินให้ได้วันละสองแสนห้าหักออกสักห้าหมื่นแล้วก็เอาอีกห้าหมื่นตรงเนี้ยไปลงทุนเป็นค่าปรับแล้วก็ไปหัดทำงานดำ ก็ได้ให้เก็บประสบการณ์ให้ตัวเองมีเลเวลสูงๆอะณตรงนี้นะแต่ที่เหลือแบบการ fight มันมันเล่นเป็นทีมอะมันไม่ได้เล่นแบบหนึ่งหนึ่งอะมันคือทีมเวิร์กอยู่แหละ ต่อให้เราแบบเล่นหนึ่งหนึ่งไม่เก่งหรือว่าเล่น team fight ไม่เก่งแต่ถ้าเราชุบเก่งชุบร้อยช่วยเพื่อนได้
แบบนี้น่าจะเข้าได้
อะไรอย่างเงี้ยมันก็ชนะอยู่ดีว่าผมก็ไม่
วันนี้ลุงตัวแบบเออเสียกูมาเต็มเลยเสียกูน่าจะเต็มระบบวันเนี้ย
แต่ตอนเนี้ยคือเอามาอยู่ด้วยกันก่อนแล้วกันแบบให้เจอหน้าค่าตากันบ่อยๆเวลาชวนไปไหนมาไหนก็แบบมาเล่นด้วยกันต่อให้แบบรู้สึกว่า กูอยากไปฟาร์มแต่ก็ต้องกัดฟันนะว่าต้องไม่ไปฟาร์มแล้วก็ต้องมาเล่นกับเพื่อนก่อนเพื่อแบบสร้างความสนิทสนมเนาะ อะไรเงี้ย
คือ
ตอนแรกๆผมก็เป็นอย่างนี้
เค เอส อะพี่แบบว่าเขาเล่น airdrop ลูกไหนกันแบบว่าไม่ไม่คือประชาชนนะพี่
ปกติเล่นลูกสองครับ
ปกติเล่นลูกเพราะผม
ถามเนี่ยพี่มิกกี้กันเหรอถ้าไปเล่น airdrop พี่ก็เอาพวก
ใช่ใช่
น้องๆไปด้วย
ก็เดี๋ยว
ก็ได้พา
น่าจะหลาย
ลองเล่นไฟ
หลายคนละ ตอนนี้รอต่ออีกประมาณสามสิบได้อายุ airdrop ลูกสองสามสิบคน
อืม
ชวนกันเองเหรอ
ก็แบ่งตีสามไปใครได้ก็ แอคไปเลย แล้วแล้วถ้าสมมุติแบบว่า อันนี้ถามในพื้นที่ของ โอ ซี ถ้าสมมุติได้เข้า เราสามารถเปิดหน้าเปิดตาได้ปะ
อ่าอันนี้ก็มีส่วนนะ
อันนี้คือสิ่งสำคัญมากๆของ เค เอส
เขาเรียกให้เปิดกล้องเราเปิดกล้องได้
เด็กกิจกรรมอะน้อง
ต้องมีครั้งหนึ่งอะต้องมีครั้งหนึ่ง
เปิดกล้องทำอะไรเหรอครับ
หนึ่งสองสาม
เป็นกิจกรรมภายในแก๊งครับต้องมีเปิดหน้าเปิดตา
แก๊งผม
ขอบคุณสำหรับการ subscribe นะครับ
ไม่ใช่กับ
นะครับ
แก๊งแบบเล่นแก๊งร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ใช่
กิจกรรมข้างนอก
เป็นเด็กคอนเทนต์อ่ะ
ใช่
ที่ตบได้สิบห้าสองอ๋อไม่ใช่
ไม่แบบไม่สามารถใส่แมสเปิดกล้องได้นะ อย่างนั้นเขาก็ต้องเห็นหน้าให้เรารู้ว่าเราเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยเวลาตามตัวจะได้ตามง่ายๆหน่อย
ใส่ฟิลเตอร์ได้
อืมแต่ใส่ฟิลเตอร์ได้ใช่
ฟิลเตอร์หน้าหมาลายจุดเอาไหมได้ไหมอย่างนั้น
ไอ้
ใครหัวเราะวะใครหัวเราะวะดิ
ถ้าเปิดถ้าเปิดกล้องนี้หมายถึงว่าเปิดเปิดในมือถือได้ไหมครับ
ได้ครับได้ได้ได้เปิดเห็นหน้าเห็นตากันนะอ้าว
ก็ให้เรารู้แบบว่าเราอ่ะอยู่กับใครไง
เลดอะ
ไม่ใช่ว่าแบบ
เลดได้เปล่า
เป็นรูปการ์ตูนอ่ะไม่ใช่แบบเป็นรูปการ์ตูนเลย
ผมได้
อ่า
อ่าแล้วสแต็กอะสแต็กได้เปล่า
ต้องต้องต้องดูก่อนได้ไหมครับต้องดูก่อนได้ไหมถ้าถ้าตอนนั้นก็น่าจะได้อยู่ครับ
อ๋อโอเค
ตู้ไฟ
มันอายพี่มันอายมันอาย
มันก็ต้องมีครั้งนึงแหละทุกคนมันต้องอายกันหมด
ใช่น้องไอ้ขนอยังอายเลยหลังๆหลังๆนี่เปิดไปเรื่อยแล้วสาวไม่ขอก็เปิดให้ดูอะไรก็ไม่รู้
เอ๊ะ เปิดหน้าแหละเปิดหน้าแหละ
นะเปิดเปิดหน้าน้องไงขนอ
เออ
ไม่ใช่ครับผมไม่ได้เปิดผมไปถึงไม่ใช่
อ่ะ ก็ก็นี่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 ถ้าสมมุติเราแบบว่าอยากรู้อยากรู้ว่ามันเวลาละลายพฤติกรรมให้มันสนิทกันได้ไวแบบไหนอ่ะก็ทำแบบฟอกนี่นี่น้องนี่ก็น้องเหมือนกันอายุเท่าไหร่นะฟอก
สิบสี่ครับ
สิบสี่เนี่ยฟอกอยู่ตลอด เวลาถ้าสมมุติมีเหตุการณ์ที่จะดึงคนเข้าอย่างเงี้ยฟอกก็จะได้เป็นตัวเลือกแรกๆเพราะว่าเราเห็นตลอดมันจะเป็นประมาณนั้นสนิทกับฟอกไว้เนอะ
ก็สนิทกับทุกๆคนที่นี่นี่
เออสนิทกับทุกคนนี่แหละสนิทสนิทกันไว้เพราะว่าเวลาเราเหมือนเห็นหน้าเห็นตาเราก็จะนึกออกว่าเราจะต้องดึงใครเข้า
มันก็มีกันอยู่แค่นี้ถ้าเราไม่สนิทกันเองมันจะไปสนิทกับใคร
ใช่ป่ะลุงสนิทกับสาวเงี้ยใช่ไหม
อันอันนี้ต้องลุงนะลุง
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
มันอันนั้นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
อ๋อโอเค
นี่นี่
แต่ผมชวนคุยไม่ค่อยเก่งครับไม่หาคอนเทนต์
ก็คุยคุยได้
ลองดูครับลองเดินเข้าไปทักอ่ะก็แต่แบบวันนี้กินข้าวหรือยังครับทำอะไรครับพี่อย่าไปทำอะไรต่อ
พี่ยกตัวอย่างให้
ไหมอะไรพาผมไปจกปูนหน่อยอย่างเงี้ย
พี่ยกตัวอย่างให้นี่เข้ามาฟอร์มตึงเลยขึมเลยทุกวันนี้ดูมันดิคุยได้หมด
ทุกคนแรกๆมันก็เก่งกันหมดอ่ะเหมือนที่พวกเราสามคนอ่ะก่อนเข้ามาขอเข้าแก๊งคือพวกเราได้รู้จักกันก่อนจากข้างนอกก็ล่ะก็ไม่ใช่ไหมก็ต่างคนต่างมาแล้วคุยกันได้ไงก็ต้องก็ต้องทักทายกันไงสุดท้ายมันก็ต้องสนิทกันอยู่ดีอ่ะไม่ช้าก็เร็วอ่ะแต่สนิทเร็วมันก็ดีกว่าสนิทช้า
ก็คือเร็วดีกว่าช้า
ถูกดีกว่ามานั่งยืนเก่งว่าทำไม
จะเหนื่อย
ใช่แล้วทำไมแบบเราแบบไม่ไม่เข้าไปทักเขาสักทีมันก็จะเก่งกันนะทีเนี้ยยืนเงียบยืนขรึมกันเออ
อ่ะขอขอถามต่อของรูปีกับสแต็กทำไมถึงอยากเข้า เค เอส
ผมอยากเข้าเพราะว่ามาดูอบอุ่นนี่ครับก็คือตอนนั้นที่ผมมาติดต่อวันแรกเลยครับ
อืม
แล้วเขาก็แบบแนะนำตัวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วพอแบบก็ทิ้งระยะห่างไปแบบไปนานเลยครับแล้วพอเมื่อวานผมกลับมาเขาก็ยังจำชื่อผมได้ครับผมรู้สึกว่าแบบเขาแบบดูใส่ใจ
โอ้กูจำไม่ได้โอ้โหไอ้เหี้ยเหมือนด่ากูไอ้สัตว์
ใส่ใจครับ
ใครอ่ะใครจำเราได้อ่ะ
พี่พี่กระลำครับ
อ๋อหัวแดงเหมือนกัน
เหี้ยเหมือนด่ากูทางอ้อมเลยไอ้สัตว์
ผมก็รู้สึกแบบเออแบบ
อ่าฮะ
รู้สึกดีครับ
โอ้เป็นแบบภาพจำแบบ
เหี้ยแล้วกูจำไม่ได้
ใช่ใช่แต่ว่ามีคนหนึ่งนี้นานนะกว่าจะจำได้นะ
โอ้
อ่ะพาร์ทไปสแต็กต่อ
ก็ก็ติดตามครับติดตามอยู่ครับแล้วก็เห็นฟอร์มการเล่นครับพี่ก็
ติดตามใครติดตามใครเอาอย่างงี้
ติดตามข้างนอกทั้งหมดแหละ
ติดตามใครครับติดตามใครเอาเอาพูดชื่อดีๆพูดชื่อดี
น้องเอ็งบอกไปน้อง
ทั้งทั้งหมดเลยครับพี่ก็คือใคร stream ผมก็ดูครับ
ๆชื่อเดียวขอชื่อเดียว
อ่า
พี่ลิน
คาโน
ขอชื่อเดียวชื่อที่เราติดตาม
เอ็งบอกไปน้องเมื่อวานที่เอ็งบอกพี่อ่ะ
อ่ะไอสัตว์ถ้าไม่มีชื่อกูกูเดินออกเลย
เออบอกเลย
อ้าวไอ้เหี้ยตอบไม่ถูกใจอ่ะ
ผู้หญิงปะเนี่ย
เอาอะเอาเหรอ
อ้าวไอสัตว์
ก็บอสคนแรกครับพี่
อุ้ย
ใครนะ
ที่พาโบเอสโคบาครับ
อ๋อพาโบเอสโคบา
เขาอยู่ meeting กันนะตอนนี้
โอเคงั้นเดี๋ยวตามพี่พาโบมาคุยต่อแล้วกันเจอกันไว้ทุกคนไปเว้ยเจอกันเจอกันเจอกัน
โอ้โห
ไปหมดเลย
เหี้ย
ครับพี่
ตัด ไอ้เหี้ยตามรุ่นใหญ่เลยเออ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 
ว่า
ยืมรถหน่อยได้ไหม
เฮ้ยเมื่อกี้
ยืมรถสี่ประตูอะ
หนูไปหนูไปหนูหนูลงมานี่สิหนูไปหนูไป
หนูไป
อ่ะเอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูดหนูไปอ่ะไหนแต่ละคนที่ลองโชว์ลองโชว์จีบสาวโชว์ดิ
โอ้โห
เค เอส เนี่ยคือคือมันมันอยู่ในสายเลือดไว้น้อง ดี เอ็น เอ อะเรื่องผู้หญิงเนี่ยคือแค่พูดปุ๊บได้เลย
อ่ะอันนี้อันนี้สำหรับลุงป่ะครับ
ไม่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 ทุกคนได้อยู่แล้วขนาดเสียนี่เงียบเงียบนี่ซุ่มเจ็ดแปดคนนะ
ฮะ
อืม
อะไรวะ
เหมือนลุงปะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับอ่ะเลสก่อนเลสไหนโชว์ดิ
หนูไป
อยู่ในสายเลือดดิอ่ะแล้วเดี๋ยวหนูไปค่อยตอบทีเดียว
ฮะ
อ่าคุณไปครับ
นี่โชว์อะไรโชว์
ได้ยินไหมครับ
อ่ะไม่ต้องตอบไม่ต้องตอบอ่ะได้ยินแหละคุยเลยขอโชว์แบบหนึ่งคำคมเลยคนละหนึ่งคำคมจีบสาวดิ
ผมไม่รู้ผมเพิ่งมาเมื่อกี้
คือผมเพิ่งอาจจะเจอคุณไบร์ทนะแต่แบบว่า
ผมเพิ่งฟาร์มเสร็จเลย
เราลองมาคบกันสักแปดสิบปีไหมอะถ้าสมมุติว่าคุณไบร์ทไม่โอเคค่อยเลิกกันตอนนั้นก็ได้ครับ
อ่า เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องแปดสิบปีไม่โอเคค่อยเลิกกันอ่ะ
ไอ้แตกไอ้แตก
รู้
ไอ้น้องก่อน
อ่ะสแต็กอ่ะ
รุ่นน้องต้อง
ครบสักแปดสิบปี ครบสักแปดเดี๋ยวมึงรู้เลยแปดสิบปีอะ
เองก็เลย
เดี๋ยวมึงรู้เลย
ได้จริง
แปดสิบปีเล่นได้มา
ผมให้พี่ซ้ำก่อนนะครับพี่
ฮะ
พี่ผมไม่เคยจีบสาวใน FiveM อ่ะเราไม่เป็น
ใช่หรอสักหนึ่งสักหนึ่งคำคมอะ
สวัสดีครับสวยๆอย่างเงี้ย
ไอ้ขน้องไปไหนเนี่ยออกมานี่ก่อน
เขาน่าตัวตึงแป๊บนึงเดี๋ยวไปเรียกให้
เออเออ
ตัวตึงตัวตึงจีบสาว
คมอะไรอ่ะพี่ ผมจีบไม่เป็นอ่ะ
คิดมาแล้วหนึ่งคำคม
ตัวตึงจีบ
แล้วจีบจีบน้องพี่หน่อย
คำคมวะ
เออ
เป็นเขาหรือเปล่านะ
ไม่ใช่นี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 ่เสียงนี่เสียง
เสียงเสียงเสียงแก่ๆแบบเนี้ย
พี่ลีช่วยหน่อยดิพี่
มีหนวดเขาด้วย
พี่ลีพี่ต้องช่วยผมนะนี่
ละลายพฤติกรรม
ขอเขาเป็นแฟนเลยจบ
ฮัลโหลครับเธอเป็นแฟนกันนะครับ
อ่า ทำเสียง boxing ได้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 ทำเสียง boxing อันนี้ก็ผ่านมาอีกคนสแต็กสแต็กสแต็กนิดนึงนิดนึงขอหนึ่งคำคม
เอ้ยแต่
แต่ยืนหน้าแต่ยืนหน้า
สแต็กดิ
พี่พี่ไปพี่ใช้หน้าเลยครับพี่
อ่าเดี๋ยวเขาตอบทีเดียวมาเลย
อ๋อถึงว่าทำไมน่ารักจัง
อ่าถือว่าได้ถือว่าได้ อ่ะไปมึงแนะนำตัวเขาดิ มึงเดินไปบอกแนะนำตัวเขาดิ
อย่าบอกนะลุง
เดินไปบอกแนะนำตัว
จังอะ
เออ
อย่าบอกนะกูว่าแล้วกูรู้เสียงขำ
อ่ะตอบเลย
เสียงขำ
ทำไมทำไมไม่น่ารักหรอคะอันนี้
โอ้
โอ้
โห
โอ้โหลาอู
ราอูล
แต่น่ารักนะครับ
ใช่ครับ
มาถ่ายรูปลงทวิตเท่านั้นแหละผมอ๋อแล้ว
เออน้องกูเองน้องกูเอง
ไม่แล้วแล้วคนไหนบอกไอ้น่าน่ารักน่ารักอะคือไหนแล้วนะคะ
ราอู
ติดใจนะแต่
เอ้าไปไปมามาเดี๋ยวมีคน
รัก นะคะนะรัก
มีมีใครคนนึงบอกไม่ติดนี่ฮาเลยนะลุง
ไม่ไม่น้องผมมันในนี่ มันกวนไม่ยอมเปลี่ยนกลับสักทีเนี่ยไอ้เหี้ยเป็นไรเนี่ย
นายกไม่แบนเหรอวะ
ไม่มันรอเปลี่ยนกลับอะไรของมันไม่รู้
หรอ ไม่ใช่บั๊กใช่ไหมหรือยังไง
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ขอให้คานอโทรหาให้ดิยกอ่ะ
เนี่ยแหละเนี่ยแหละมันก็ประมาณประมาณนี้แหละการละลายพฤติกรรมเว้ยเล่นกันอะไรกันมันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละในแก๊ง ไปเรื่อยพูดอย่างนี้ แต่ว่าพอเวลาโหมดจริงจังมันก็จะแบบจริงจังมากๆเราก็แค่ปรับตัวให้ทัน ปรับตัวตาม
แต่งตัว
สถานการณ์
อ่ะถูกอย่างที่พี่มิกกี้บอกตามสถานการณ์ รับหลังแทบไม่ทัน ประมาณนี้เนี่ยก็อยู่อยู่ด้วยกันยืนตรงนี้แหละ ยืน ทำตัวตามสบาย
พี่ครับแต่ว่าผมเห็นการแต่งตัวของพี่พี่ไปแล้วผมผมรู้เลยครับว่ามันเป็นเรื่องจริง
ไปมึงเป็นอย่างนี้จริงแล้วเหรอ
ถ้าถ้าบอกว่า
โอ้โห
ถ้าชอบแบบอะไรน่ารักน่ารักแบบเมื่อกี้ก็
น้องร้อง น้องร้องหูอะ
ก็ได้ค่ะถ้าแบบเนี้ย
น้องร้องหู
ผม
อี
แต่แต่เองเงียบเลยเหรอน้อง
น้องร้องหูเสียงแบบมาหูเลยอะ
นี่เขาเรียกเขาถึงได้เรียกว่าเจอตอของจริงอ่ะอย่างเงี้ย
ตอเลยอะ ตอตะโกเลยอะดูทรงแล้วไอ้เหี้ย
ตอโต้อะตอโต้
ทำไมทำไมออโต้หึงเหรอ เฮ้ยคานอหึงเหรอ
ครับ
เฮ้ยไปมึงไปจีบคานอต่อเลย
ครับอ้วน
อย่าอย่า
อ่ะ
อย่าอย่า ไปไปอย่าอย่า
พี่ชัยนาทเลยครับน่ารักจัง
เนี่ยมายืนมายืนตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องมายืนอยู่ฝั่งนู้นหรอกมายืนตรงนี้เลยมายืนรวมๆกันนี่แหละ
พี่ชัยนาทเลยครับน่ารักจัง
ได้เลยเนี่ย
แต่มันขายปลาอย่าง
เออแต่ถ้ามีอะไรทำก็ไปทำก่อนได้แต่ว่าจะมายืนรวมตรงนี้แหละปกติแล้ว
ใช่เวลาว่างๆหรืออะไรครับ
ใช่ใช่ใช่
แต่ที่แน่ๆจะอยู่ตรงนี้ก็จะมีพี่แล้วก็บีมายที่อยู่บ่อยๆอ่ะ
ได้ครับ
อ่าใช่
ใช่
ได้พี่เดี๋ยวผมไปทำพวกกรอบผมขอเบอร์พี่ๆทุกคนหน่อยได้ไหมครับ
ได้ได้ได้
พี่พี่ช่วยทักผมมาได้ไหมบอกแล้วก็พิมพ์พิมพ์ชื่อเบอร์ให้
อ่าโอเคได้ได้กระเป๋าเออเลขอะไร
ชื่อด้วยพี่ สามเจ็ดสองห้าหนึ่งครับ
อ่าแล้วก็ รูปี
แปดสองสามศูนย์เก้าครับ
สามจุดสองห้าหนึ่งใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่สามเจ็ดสองห้าหนึ่ง
อ้าว เลขคนไปไหนเหรอหลุดเหรอ
แคทครับแคท
อ้าว
อ๋อโอเคโอเค
อ้าวทำทำไมเหมือนผมเคยคุยกับพี่คนหนึ่งอะ
รูบีเบอร์อะไรนะขออีกรอบ
เนี่ย
แปดสองสามศูนย์เก้าครับ
ดีครับลุงสวัสดีครับ
นิกกี้นะครับคือใครครับใครชื่อ
ครับ พี่พี่พี่
อ๋อโอเคครับพี่
ครับผมฟอกครับผมฟอก
แปดสองสามศูนย์เก้าใช่ไหม
ลุงต้องถามว่าสะดวกเล่นเกมผีไหมสภาพไอ้เหี้ยเล่นเกมผีเดี๋ยวค่อยว่ากันไอ้สัตว์ เนี่ยแต่ก็เดี๋ยวมีเราก็จะเห็นหน้าค่าตานะครับภายในแก๊งอาจจะผมไม่ได้การันตีนะผมก็ไม่รู้ใจบอสเหมือนกันว่าบอสจะเอาเข้าหรือเปล่าแต่ก็เราก็จะเห็นมากหน้าหลายตาเนี่ยน้องๆหน้าใหม่นะครับเขาเรียกว่าเป็นการถ่ายโอนเนาะสับเปลี่ยนตลอดเวลานะครับเขาเรียกว่าเจนเนาะเจนในแต่ละรุ่นรุ่นไปนะครับใครจะไปรู้อนาคตอาจจะมีแก๊งที่ต้องมาเพิ่มก็ได้นะครับในจำนวนคนที่มันเยอะมากๆเนาะเราก็ไม่รู้ในอนาคตนะครับ เราก็ไม่รู้เนาะเราก็รอดูกันต่อไป แปด อ๋อ แปดสองสามใช่ไหม แปดสองสามศูนย์ เก้า แล้วใครมาแทนลุงอะสภาพ อยากเห็นสี่สิบสล็อตไม่มีหรอก เต็มที่ก็น่าจะสามสิบ
ลุงนี่ลุงไม่ react หรอ
โอ้โห รายการปิดไปนานแล้วพี่
อ้าว
พี่มิกเอารถมาคืน
จะหาอะไรดูตอนกินข้าวพอดี
ฮะ ฮัลโหลเดี๋ยว คืออะไรวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว
เฮียอะไรนะ
เพื่อนน้อง
อ่ะ เด็กๆทั้งหลายเอาเลย
อ่ามา
เธอครับน่ารักจัง
ไอ้ไป
เดี๋ยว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 
ไอ้เหี้ยตัวมึงเป็นก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวก็เป็นผู้หญิงไอ้สัตว์
ไม่
อ๋อโอเคอะถ้าถ้าน้องไม่ติดน้องก็ไปเลย
อืม
เหี้ยไป
อะไรเนี่ยเขาทับ skin เหมือนกันเหรอ
โอ้โหอะไรเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย โอ้
พี่เจมส์
โอ้โห
ครับพี่เจมส์
อ่ะ
ขอตังค์หน่อย
ขอตั้งหน่อยพี่เจมส์
ถ้าน้องรวยน้องก็ไปเปย์ได้เลย เลย
พี่เจมส์ขอ
เดี๋ยวพี่
ตังค์หน่อยพี่เจมส์ขอตังค์หน่อย
มีห้าพัน
เหี้ยผู้หญิงเต็มแลนเลยไอสัตว์ใครต่อใครไปเนี่ย
ซื้อเสื้อผ้าใส่
ทั้งน้องทั้งเหี้ยอะไรเต็มไปหมดวันเนี้ย เออวันนี้คนเยอะจริง